นะครับเพชรสมุยนี่ อยู่ได้เพราะยานะครับอยู่ได้เพราะยา จะเป็นลมอ่ะอาชีพไปแสนหนึ่งหมื่นนะ อยู่ได้เพราะยานะครับหมดสามยกนี่บอกว่าหมดเกลี้ยงนะ ชนะได้เพราะความเก่าเพราะยาเนี่ยเนี่ยนักมวยต้องตั้งใจฟิตซ้อมนะครับ เวลาชกมวยเนี่ย ซ้อมไม่ถึงนะครับ เราบอกว่าวันนี้สู้แบบยืนอยู่ได้นี่ก็เพราะว่ามีอาชีพเยอะด้วยอ่ะ ดูแล้วจะเป็นลมนะตอนนี้เจ้าเพชรสมุยนะครับ ชนะด้วยความเก่าชนะด้วยตีนซ้ายต้องชื่นชมฝ่ายแดงนะครับ โอ้สู้ดีมากๆเลยฝ่ายแดงนี่ ดูยังไม่ฟื้นนะครับ จะเป็นลมคนชนะนะฮะ โอเคไหวแล้วนะบรรยากาศบนล็อกนะครับ
คนชนะนะครับเป็นลมนะครับ ยังไม่ฟื้นเลยนะครับ
นะครับเพชรสมุยนี่ อยู่ได้เพราะยานะครับอยู่ได้เพราะยา จะเป็นลมอ่ะอาชีพไปแสนหนึ่งหมื่นนะ อยู่ได้เพราะยานะครับหมดสามยกนี่บอกว่าหมดเกลี้ยงนะ ชนะได้เพราะความเก่าเพราะยาเนี่ยเนี่ยนักมวยต้องตั้งใจฟิตซ้อมนะครับ เวลาชกมวยเนี่ย ซ้อมไม่ถึงนะครับ เราบอกว่าวันนี้สู้แบบยืนอยู่ได้นี่ก็เพราะว่ามีอาชีพเยอะด้วยอ่ะ ดูแล้วจะเป็นลมนะตอนนี้เจ้าเพชรสมุยนะครับ ชนะด้วยความเก่าชนะด้วยตีนซ้ายต้องชื่นชมฝ่ายแดงนะครับ โอ้สู้ดีมากๆเลยฝ่ายแดงนี่ ดูยังไม่ฟื้นนะครับ จะเป็นลมคนชนะนะฮะ โอเคไหวแล้วนะบรรยากาศบนล็อกนะครับ
คนชนะนะครับเป็นลมนะครับ ยังไม่ฟื้นเลยนะครับ